หนึ่งขบวนยิ่งใหญ่ไม่แพ้กันครับ
เออสุดยอดนะครับขบวนที่สามนะครับจากบ้านม่วงหมากหมู่ที่สามบ้านแคนหมู่ที่เจ็ดบ้านโนนจำปาหมู่สิบนะครับโรงเรียนบ้านม่วงหมากนะครับและโรงเรียนบ้านโนนจำปาวันนี้ท่านผอ.นภัสกรเจริญวัยก็มานั่งยิ้มเปื่อยๆอยู่หน้าเวทีนะครับให้กำลังใจแล้วครับ
เป็นการตุ้มโฮมของชุมชนสามชุมชนครับบ้านม่วงหมากหมู่สามหนองแคนหมู่เจ็ดหมู่
บ่ท่านมืด บ่ท่านมืด
สิบ
ท่านสวตอัมพรผ่องใสท่าน
ครับผมเนาะ
รองทองสุขนะครับรองประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลธาตุนะครับท่านทองสุขเกษรีและก็คุณวิไลพรละเอียดอ่อนนะครับสวต บ้านโนนจำปา
โอ้หลายฝีมือมากมายหลายฝีมือนะครับ
นางป้าเจียวไอ้ข้างหลังบอกว่าประกาศเร็ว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 พะนะ
นางป้ายจือเอาไว้ครับนางป้ายสัญญาณ
เออ
ดีโอ้ยผุนบนหูความตัวเพิ่นสวัสดีท่านประธานไปก่อนโดยคุณยุพินมาเสนาครับผมเจ้าของสุขสันต์เฟอร์นิเจอร์ครับ
ครับ บ้านม่วงหมากนั่นเองนะครับ เจ้ผมเห็นอันนั้นอยู่เด้อผมเห็นของสัมภาษณ์อยู่ ขาดผู้สนับสนุน
ครับผมสำหรับในส่วนของผู้ฝึกซ้อมคณะนางรำนะครับผมนางสาวสมรสรักบุญนะครับท่านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหนองแคนหมู่เจ็ดนะครับคุณวิไลพรละเอียดอ่อนสมาชิกอบตนนจำปาหมู่สิบนะครับและคุณจิราพรดอกจันครับ สำหรับผู้ถือป้ายนะครับประเพณีบุญบั้งไฟนางสาวกฤษณะเพชรหงษ์และ นางบุญเลิศผ่องใสนะครับ ผู้ถือ รูปพระบรมฉายาลักษณ์นะครับนายอนันตชัยอนันตสุขและนางสาวสิริสวภาทองละเอียดครับ
เจ๊อ้อยจ๋าเดินหน้าได้เลยจ้ะถ่ายภาพเสร็จแล้ว
หมดหน้าที่ของเจ๊อ้อยแล้วเหรอ
<laughs> อ่ะแซวครับแซว <laughs>
นะครับผ่านพุ่มครับนาย นางวานทองละเอียดและนางสาววิชุดาเพชรหงส์ครับผม พบกับป้ายขบวน รำเสริงครับผมผู้ถือป้ายนางสาวอรพันธ์อนันตสุขครับวันนี้ม่วงหมากมาในธีมชุดสีม่วง
และนำและนำทีมนำรังนางรำโดยวิไลพรละเอียดอ่อนนะครับสอบตธาตุนะครับหมู่สิบบ้านโนนจำปาแล้วก็ผู้ช่วยสมรสรักบุญเออแล้วก็คุณนายด้วยคุณนายลำไยนะครับอนันตสุขนะครับคุณนายผู้ใหญ่บ้านม่วงหมากเออหัวหน้าทีม
สวย คุณพี่สุรัตน์บอกจับมาใช้ประโยชน์ให้หมด
อ่ะเดี๋ยวจะมาท่านจบมองค้อนใส่แว่นตามองค้อน
เออ
คุณพี่นางสาวทัศนีรุ่งสมพงษ์ครับประธานอสวตำบลธาตุครับ
เออบาทนี้
ว่ากันบ่ว่าประกาศอะไรนี่สายตาค้อนเลย
พูดผู้อยู่ทางหลังพุ่นยิ้มเปื่อยเปื่อยอยู่พุ่น
อันพูดได้อีก
จักนั่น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 แถวตากล้องนั่นแม่นั่น
อ่ะพร้อมแล้วครับจบการแสดงนะครับจากกระบวนที่สามนะครับขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งครับ ท่านผู้ใหญ่สุรัตน์อนันตสุขนะครับเป็นมือกล้องยิ้มเปื่อยๆอยู่ด้านข้างครับ พิทัศน์สู้สู้ อ่ะโอเคค่ะโอเคข้างหน้าส่งซิกซิกแนวไปแล้วนะครับว่าโอเคดนตรีมาจ้า
โอ้เฮาโอเฮาโอเฮาโอ นะโมนะมาวันทาใสเก่า หมายพระเจ้าองค์เลิศนาโถ ทั้งนะโมสังโฆของธรรม หมายผู้สั่งครูบาอาจารย์ ผู้ประทานสอนศิลปศาสตร์ ผู้ฉลาดหูเข้าแต่งก่อน ขอวิงวอนเจ้าไทยทุกหมู่ ที่เกิดอยู่ในถิ่นแหลมทอง พวกเขาครองมรดกสืบไว้ รักษาไว้เป็นเกียรติศักดิ์ศรี ของเฮาดีเอามาอวดอ้าง ให้กระจ่างให้ฟังได้ยิน นาฏศิลป์เป็นผู้ของเก่า พวกผู้เฒ่าฟังแล้วมวนหู พวกเป็นผู้สั่งสอนสืบไว้ รักษาไว้ในโบราณ ตามตำนานหนองหานเมืองใหญ่ รักษาไว้หุ่นลูกหุ่นหลาน ในตำนานเหล่ามาติดต่อ ผู้เพิ่นก็สร้างบุญบั้งไฟ มีเงื่อนไขบังไฟมาแข่ง ผู้เพิ่นแต่งละคือพญาทอม พวกคนซ้อมพญาหางหาว ทำฟังเฝ้าให้สีวิไล ประกาศไปทุกคนทุกแห่ง มอได้แอบมานอกบ้านนา มีธิดาคนสวยนางไอ นับว่าได้ เป็นยอดนารี บุญนั้นนี้ได้เป็นลูกเจ้า ซาไปเท่าผาแดงเสียงเฮียน ทำพระเพียนบังไฟไผขึ้น สี่ย้อยืนยกให้บิดา ตามประชาเพิ่นประกาศไว้ เป็นลูกไผ่ละอีพ่อของกู ใจอดสูเสียดายนางไอ ขอยกไว้ละในเขตหนองหาน เสียงวิจารณ์บอกพื้นนางไอ พวกลูกไผ่ละว่าสวยว่างาม ไปได้ถามว่าบุญเหลือเก่า พวกผู้เราได้ยองได้ยอ สมพ่อพรลูกไผ่ผู้ขา พอได้มาสินสอดพอได
อันนางรำได้สอบกรีดมาบ่ครับ
้ ความพอใจ
ถ้าได้สอบมาขอเสียงกรีดนางรำนะครับขอเสียงนางรำเนี่ย
เป็นแสนเป็นล้าน พอได้มาและความพอใจ
เดี๋ยวสิซับขาหลอกผิด
<laughs>
แม่นละผู้ใด
กำลังตั้งใจอยู่
มาเบาตัวนา
เดี๋ยวสิหยอดผิดจังหวะ
เสียงคนซาละไปหอดพระองค์ เพียงประสงค์เสียงนางไอ สียกให้เป็นหญิงเทวี บุญไทยที่บังไฟเสียงขึ้น เสียงเมาเพื่อนละไปหอดแดนไกล เป็นลูกไผ่เสียงข้าวนี้
ไอ้อันขอเสียงได้หรือยังครับขอเสียง
บุญแต่กี้บ่ได้ถึงการ ความประสันแสดงเพียงมัน
พี่จัดพร้อมไหมครับ
เบาดังๆอยากได้ไฟร้อน
<laughs>
งามอ่อนซ้อนจนคนเขาซา ใครก็ว่านางไอใจเงิน คิดทั้งเดือนจะไปเห็นหน้า เสียงคนซาละอีหลีบ่นอ คิดพ้นพ่ออยากได้เป็นสู้ ตั้งใจสู่เฮ็ดบังไฟร้อน งามคักนอในใจอยากได้ คิดอยากให้แม่ยิ่งเป็นเมีย บ่ให้เสียเจ้าชายหมายไว้ ให้พวกไผ่ละนำของถวาย ว่าพี่ชายพระองค์มาหอด เว้ากันร้องให้นางไอฟัง อานิจจังสังขารบ่เที่ยง บ่ได้เพียงบ่อยากสุดใจ บรรยายไปพระองค์เพียงนี้ เว้าทวนที่ประวัตินิทาน ตามตำนานพระองค์กล่าวไว้ ก็สิได้เมืองนาคนาคา มีบิดาพระองค์ไว้ก่อน โอ้เฮาโอ้เฮาโอ้เฮาโอ้ โอ้เฮาโอ้ละเฮาโอ้เฮาโอ้
ขออภัยพี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ทีมนี้ท่านบอกว่าท่านผอ.ห้ามแซวนะครับสิหลงทาเต้นเพิ่นว่า <laughs>
อันนี้นะครับถือว่าเป็นการอนุรักษ์ไว้ซึ่งท่ารำสมัยเดิมๆบ้านๆของเราอยู่นะครับซึ่งตอนนี้ท่ารำนั้นนะครับยังคงคอนเซปต์เดิมนะครับการรำฟ้อนเซิ้งบุญบั้งไฟไม่ได้ประยุกต์ไปให้ทันสมัยเหมือน เข้าทุกวันนี้นะครับอย่างน่ารักน่ารักอยู่ ดนตรียังโจ๊ะโจ๊ะบ้านๆพื้นๆนะครับได้นำมาให้พ่อแม่พี่น้องนะครับเป็นการรวมตัวกันของ หลายชุมชนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบ้านม่วงหมากยืนพื้นนะครับบ้านโนนจำปาบ้านหนองแคน สัญญาณนกหวีดดังขึ้นอ้าวนั่นเล่าแห่งใหญ่เล่าเปลี่ยนทาผิดอยู่พี่หมอ ฟังจนว่าอบตอสมเจ้านั่นเรายานเล่า เปลี่ยนจังหวะผิด
อันบอเรียนก็มีผู้เป็นลมอีหลีนะครับ ตอนนี้หนึ่งหกหกเก้ามาแล้วครับ
อ้าว
<laughs> อันพยาบาลเมื่อกี้ในขบวนหมู่หนึ่งเนี่ยพยาบาลตัวเด้อโบแมนของนพสตถาดเดนั่นทางใดบูมาทางใดบู อ่ะตอนนี้เป็นลมนะครับ ส่งไปหาคุณหมอวันเฉลิมครับ อ่ะขอเสียงนางรำหมู่สามหมู่เจ็ดหมู่สิบนะครับ คือบทได้ยิน ขอเสียงนางรำนะครับ ขอเสียงกรี๊ดนะ
งาน
เออจะสิเดเว
ได้อยู่
โจเปียงจะขอได้ ผลงานเพลงต่อไปครับ
เป็น เป็นชุมชนนางรำที่มีสุขภาพดีนะครับได้รับการดูแลจากอนามัยเป็นอย่างดีนะครับสังเกตจากอายุที่เรานำมาลำสังเกตจากอายุของนางรำ
บึกก็อยู่ประธานอสมตำบล
รวมๆกันแล้วน่าจะหลายพันปี เพราะได้รับการดูแลอย่างดีนะครับจากรพสตธาตุนะครับ
พระมหากษัตริย์จีนเขาก็ยังว่าอายุยืนหมื่นหมื่นปีเพิ่นว่า แสดงว่าอายุเยอะแสดงว่าดี อายิ้มหน่อยจ้ายิ้มหน่อยจ้านางรำครับ <laughs>
นั่งล่ำข่อยแล้วบ่ยางไปหนายางไปหลังเลยตัวนี่เรายืนอยู่กับที่ล่ำอยู่กับที่อีหลีตัวนี้ โอ้ มาตรฐาน
จริงๆต้องเอาเจ๊อ้อยมารำหน้าขบวนอ่ะ <laughs>
โอ้ไม่ได้เดินไม่ได้เดินไปรำไปเนาะขบวน
เราถือ พอ พอถือป้ายเสร็จจบเลย
ขบวนเรามันก็เลยไม่ดูดูไม่ลื่นไหลนะครับ
<laughs> เนาะโอ
จอดอ้ยู่ลำอยู่กับหมองว่าสัน เพราะนางรำเราถูกออกแบบมาให้ยืนรำอยู่กับที่ ไม่ใช่รำไปเดินไป
อบุษยากรก็บรามบุษยากร
นางรำน้อยน่ารักมากเลย
มีหลากหลายอายุครับตั้งแต่น้องๆหนูๆชั้นประถมนะครับรำพร้อมกับคุณพี่คุณน้าและคุณยาย
ครับผม
<laughs>
ขอบคุณช่างภาพนะครับขอบคุณครีเอเตอร์นะครับยูทูบเบอร์ ทุกๆช่องทางนะครับที่นำพาความสนุกสนานนะครับความ ม่วนซื่นโฮเซลของพี่น้องชุมชนชาวตำบลธาตุนะครับออกสู่สายตาให้ชาวโลกได้รับชมว่าบ้านธาตุของเรานั้นมีกิจกรรมการอนุรักษ์สืบสานงานประเพณีบุญเดือนหกบุญบั้งไฟดีๆไว้ให้ลูกหลานได้รับชม รับฟังทุกๆปีครับพี่บอยครับ
และต่อไปจะเข้าสู่โชว์เอวครับ
ไม่ต้องห่วงครับรพสตธาตุเตรียมยากระจายเส้นไว้ให้ท่านทุกคนเสร็จแล้วไปรับได้ที่หมอเหลิมเพราะว่าหมอบอยมาทำหน้าที่อยู่ตรงนี้ ไม่สะดวกจ่ายยา
สาวเขียวครับสาวทุ่มเพิ่นว่าเต็มที่เลยครับเต็มที่เลย
ยิ้มแน่พี่ถุงยิ้มแน่ เออ นั่นฮึบฮึบฮ่า ฮึบโอ้ยพวกได้ยินเสียงปรบมือ ว้านี่มันต้องมีท่านี่แม่นะ ว่ายังไงคะคุณแม่อ้อยอยากรำละสิอนุญาตให้คนอื่นถือป้ายแล้วเธอมารำ เราอนุญาตกรรมการไม่ว่า เออจังสันเนี่ย ขอบคุณนาง
เจ๊อ้อยวางป้ายมารำเลยครับ
ขอบคุณนางป้ายโซนอีสานใต้กิติมาศักดิ์นะครับเจ๊อ้อยนะครับสุขสันต์เฟอร์นิเจอร์ ขอบคุณผู้นำสุรัตน์นะครับบว่างโทรศัพท์เลยบาทนี้เอา
อันไทยแต่บติดแม่บ้านพ่อรูปดอก <laughs> รู้นะว่าเจ๊อ้อยน่ะตอนซ้อมน่ะมารำอยู่ เอาวางป้ายมารำเลยครับ
ไปแล้วบ้านนี้อ้าววายน้ำแล้วบ้านนี้วายแล้วไปก็เรื่องพี่น้องบ่คือจะได้นี่
แค่บ่ไหวดาว
เออ แหวกว่ายทาราไปแล้วครับ สบายใจแล้วครับได้แสดง หลังจากเคร่งเครียดกับการซ้อมมาเป็นเวลาแรมเดือน กว่าจะได้ขนาดนี้กว่าจะยกเท้าถูกจังหวะ
โอ้คือสิยากแท้
อ่าบายบายแล้วบาดนี้ เป็นท่ารำร่ายรำที่เราเคยชมและสัมผัสเมื่อหลายสิบปีก่อนนะครับจะมีจะรำง่ายๆแบบนี้นะครับไม่ได้สลับซับซ้อนอะไรตามจังหวะกลองยาวตามจังหวะดนตรี น่ารักน่ารักนะครับจากชุมชนพี่น้องบ้านม่วงหมากบ้านโนนจำปาบ้านหนองแค
ขอบคุณท่านผอ.นภัสกรเจริญวัยนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านม่วงหมากนะครับ นั่งยิ้มให้กำลังใจ ปีหน้าต้องจับท่านผอ.ไปรำด้วย <laughs> เสียงนกหวีดหมดรอบมาแล้วครับเข้าสู่ผลงานเพลงสุดท้ายครับของของการแสดง
เออ ฮึบ ฮึบอ้าวไปแล้วบาทนี่อ้าวยกมือขึ้น bye bye แล้วบ่นี่
เอวต้องมาครับเอวต้องมาแล้ว เจทองพูดอยู่ใสเจทองพูดอยู่ใส
อยู่โอ้โหพูดท่าเต้นแล้วพูดธรรมดาที่ไหน เสียงประมือแทนกำลังใจคร
สวดสวดครั
บ
บขอบคุณทีมงานขบวนที่สามนะครับจากบ้านม่วงหมากบ้านหนองแคนโดนจำปาและโรงเรียนบ้านม่วงหมากนะครับและโรงเรียนบ้านโดนจำปานะครับท่านผู้ใหญ่สุรัตน์อนันตสุขท่านผู้ใหญ่อมพรศรีรักษาท่านผู้ใหญ่สุริสันอนันตสุขท่านผอ.นภัสกรเจริญวัยท่านผอ.สุวราสุรีปรางนอก ท่านสบต.อัมพรผ่องใสท่านสอบต.ทองสุขเกษรินะครับรองประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลธาตุและท่านผอ.สบต.วิไลพรละเอียดอ่อนครับ
จับภาพมาที่นางไหครับไหนี้ไม่ใช่ใครของไหใครไม่ใช่ไหผู้ใดทั้งนั้นแต่เป็นนางไหยี เฮ้เฮ้เฮ้ เอาโจกเบิกโจกเบิก ขอบคุณที่เด็ดรถแห่ ขอบคุณที่เด็ดรถแห่ครับผมกุ้งอีสานมิวสิกศูนย์ เก้า แปด แปด สาม เจ็ด สอง ห้า หนึ่ง หนึ่ง มอบความสนุกสนานความบันเทิงให้กับพี่น้องชุมชนบ้านม่วงมาครับบ้านนุนจปันและบ้านหนองแคน
เดี๋ยวถ้ามีถ้ามีโฆษณาบอกเบอร์โทรต้องเสียสองร้อยนะ
<laughs> อ่าอันนี้เป็นขบวนบั้งไฟที่ประดับตกแต่งด้วยลวดลายอันทันสมัยถือว่าโบราณเนาะ
<laughs> ครับแล้วก็มีนางนางบ้างไฟตัวน้อยๆนะครับสองสาวน่ารักน่ารัก
อ่านานๆเราจะได้เห็นนะครับอันนี้เป็น บ้านๆโบราณโบราณธรรมดาธรรมดาสมัยยุคเก่าก่อนนะครับแต่แฝงไปด้วยความ น่ารักนะครับความร่วมไม้ร่วมมือ
อาท่านผู้ใหญ่สุริแสนอยู่ใส่บัดนี้
จักเสียอยู่ใส่บุ
<laughs>
อ้าวเท้าผาแดงนะครับ
สาวผาแดงและน้องนางไอผู้น่ารักนะครับมีชื่อไหมฮะ
นางไอของเรา
ผาแดงนางไอ
ผาแดงนางไอนะครับน้องวรากรพิษเพลินนะครับและนางสาวไอยารักบุญครับผม
และก็ตามมาด้วยนะครับท่านท้าวพญาแถนนะครับ
ปาดถูกพญาแถนคือจะอยู่สูงกว่ามูเสจันเทินแทบะเนี่ย
อันผมศึกษามาเมียพญาแถนบุซื้ออย่างเดียวบัด
วะ <laughs>
บ่เคยมีซื้อในประวัติศาสตร์นะครับท่าน
อันนี้อีหยังครับนี่เดี๋ยว
พญา ฮะ
ขายออยให้สร้างโอ้ขายออยให้สร้างพญาแถน
ว่าแมนไอ้นั่นชูชก
เออ อ่ะเราคือเดลายแล้วขายอ่อยแล้วนะแม่
ท่านพญาแถนนะครับนายธีรพงศ์นายธีรพัฒน์นะครับ
ธีรพัฒน์
พัฒนกุลนะครับและก็
น้องท็อปนะครับ
เมียพญาแถนบอก
เมียตัวขันสิเป็นเมียแต่ตัวอยู่กับพญาแถน
นางสาวเรียนละพัฒน์นะครับเลรัตนานันท์ ขายอ้อยให้นายอำเภอก่อนโอ้ย
ว้าย
โอ้ยก็บอกตามนะมากระซิบใส่หู
โอ้พ่อพญาแถนเจ้าคือได้สร้างไงเขาแท้บ่แม่นไงแต่ตัวด้วยนั่น
มัก <laughs>
ใคร
ครับ ขายขายอ้อยนะครับให้ท่านให้ท่านประธานปื้อ
ตามมาด้วยนะครับขบวนเศรษฐกิจประชาของเศรษฐกิจพอเพียงของนายหลวงรัชกาลที่เก้า
เฮ้ย ขายอ้อย ขายอ้อยโดยท่านชูชก <laughs> ชูชกขายอ้อย บอกเขาถุงละยี่สิบบาทไว้เป็นบ่ละ
คุณพี่ผู้ใหญ่บ้านใช่ไหมครับนั่น
โอ้ยขออภัยนะครับพอดีท่านนายอำเภอมีแต่แบงค์ร้อยนะครับเลย <laughs> ปกติ
ขายก็ขายแลกก็แลกเด้อบาทนี่
ครับปกติขายถุงยี่สิบอยู่พี่บ่ได้เสียนี่ท่านผู้ใหญ่สุริสันอนันตสุขผู้ใหญ่บ้านโนนจำปาอยู่นี่ครับในหัวยองๆนี่ <laughs> โอ้ยมาหลบหลีอยู่